สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มถูกรางวัลที่1รับ12ล้านผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2564รางวัลที่1ออกเลข684579รางวัลเลขท้าย2ตัวออกเลข14รางวัลเลขหน้า3ตัวออกเลข615และ843รางวัลเลขท้าย3ตัวออกเลข276และ907ล่าสุดหลังเสร็จสิ้นการประกาศผลรางวัลพบผู้ถูกรางวัลที่1จำนวน2ใบรับทรัพย์12ล้านโดยมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า12ล้านอยู่กับพี่ฟาร์มเดอร์พี่น้องเมืองพลอย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลที่1เป็นเศรษฐีใหม่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าววันนี้ขอบคุณครับ